สวัสดีครับพี่น้องชาววัว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเลี้ยงวัวยังไงให้มีความสุขนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าการเลี้ยงวัวนั้น เป็นงานที่หนักนะครับ เป็นงานที่ร้อน เป็นงานที่หนัก แล้วก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าเราจะมีรายได้ กว่าเราจะขายวัวได้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาเป็นปีนะครับ กว่าที่เราจะได้ลูกวัวขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อได้ลูกวัวมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงอีกอย่างน้อยๆ2 ปีนะครับ ถึงจะขายลูกวัวตัวนั้นเนี่ยให้ได้ราคา ดังนั้น อาชีพการเลี้ยงวัวนี่นะครับ ไม่เหมาะสำหรับทุกคนอย่างแน่นอน คนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการเลี้ยงวัว แล้วก็มีความสุขในอาชีพการเลี้ยงวัวนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 ต้องมีความรักนะครับ อาชีพการเลี้ยงวัวนั้นเป็นอาชีพที่หนักเหนื่อยร้อนนะครับ ใช้ทุนสูงแล้วก็ใช้ระยะเวลานานนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีใจรักเนี่ยก็อดทนไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีใจรักแล้วเนี่ยนะครับ แค่เราเห็นวัวได้กินหญ้ากินอาหารให้วัวกินอิ่มนอนหลับนอนพักผ่อน มีสุขภาพดีเราก็มีความสุขแล้วนะครับ ทุกวันที่ผ่านไปเนี่ยถึงแม้ว่าตอนที่เราไปตัดหญ้ามาให้วัวเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับ แต่เมื่อเราได้เอามาให้วัวเรากินแล้วเนี่ยวัวเรากินอิ่มได้พักผ่อนอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย เราก็มีความสุขนะครับ ความสุขอย่างหนึ่งของคนเลี้ยงวัวก็คือการได้นั่งดูวัวกินหญ้านี่แหละครับ ข้อ 2 จะต้องเป็นคนที่รู้จักปล่อยวางนะครับ เข้าใจวัฏจักรของชีวิต เข้าใจห่วงโซ่อาหารนะครับ เราเลี้ยงวัวเพื่อเป็นอาหารนะครับ แม้ว่าเราจะรักจะมีความสุขในการเลี้ยงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเมื่อถึงระยะเวลานะครับ วัฏจักรก็ต้องดำเนินไปนะครับ เราก็ต้อง ปล่อยวัวของเราเนี่ยให้ไปทำหน้าที่ของเขาตามห่วงโซ่อาหารนะครับ ถ้าเราทำใจยอมรับกับข้อนี้ไม่ได้นะครับ มันก็เป็นการยากที่เราจะมีความสุขกับการเลี้ยงวัว แล้วก็มีประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัวนะครับ หลายคนรับเรื่องนี้ไม่ได้ก็หันไปเลี้ยงวัวงามไปเลี้ยงวัวแพงนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็ขาดทุนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะขาดทุนกันนะครับ ข้อ 3 นะครับ จะต้องมีทุนพอสมควรเลยนะครับ การเลี้ยงวัวสมัยนี้นะครับ จะต้องใช้ทุนเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมกล่าวมาตลอดนะครับว่าการเลี้ยงวัวนั้นมันไม่ใช่งานง่ายๆ ไม่ใช่งานสบายๆนะครับ ถ้าเราจะต้องไปตัดหญ้ามาให้วัวกินเนี่ย ถ้าเลี้ยงตัว2ตัวก็พอไหวนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงเป็นหลักหลายสิบตัวถึง100ตัวนี่นะครับ แล้วเราก็ไม่มี ที่ดินขนาดใหญ่ไม่ได้มีแปลงหญ้าขนาดใหญ่ที่จะปล่อยให้วัวแทะเล็มตามธรรมชาตินะครับ เราเหนื่อยแน่ๆครับเราไปตัดหญ้ามาให้วัวจำนวนขนาดเยอะขนาดนั้นกินไม่ได้หรอกครับเราจะต้องมีทุนที่จะซื้ออาหารมาเลี้ยงเขานะครับเราก็จะได้เลี้ยงวัวได้อย่างสบายๆไม่หนักเกินไปและก็ไม่ทารุณกรรมร่างกายของเราจนเกินไปนะครับคือคนเราเนี่ยถ้าทำงานหนักมากๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะมีความสุข สักวันหนึ่งเนี่ยปัญหาสุขภาพมันก็จะรุมเร้านะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ จะต้องมีทุนถ้าเรามีทุนแล้วเนี่ยการเลี้ยงของเราเนี่ยนะครับก็จะสบายขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ผมมีวัวอยู่40ตัวนะครับ ในการเลี้ยงวัว40ตัวเนี่ยถ้าผมจะเลี้ยงด้วยหญ้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ผมจะต้องมีที่ไม่น้อยกว่า80ไร่นะครับถึงจะสามารถ ผลิตหญ้าได้อย่างเพียงพอให้วัว40ตัวของผมได้กินนะครับ หรือถ้าเราลองคิดดูนะครับว่าวัวตัวหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ จะต้องได้หญ้าเนี่ยประมาณสัก 10% ของน้ำหนักตัวนะครับ ถ้าวัวของเราเนี่ยหนัก300กิโลกรัมก็ต้องมีหญ้า30กิโลกรัมต่อวันให้เขากินนะครับ40ตัวก็ 1,200 กิโลกรัมนะครับตัน2เนี่ยนะครับต่อวันเราจะไปตัดหญ้าที่ไหนเราจะมีที่ดินที่ไหนไปปลูกหญ้าเยอะขนาดนั้นนะครับจะมีแรงงานจะมีเวลาที่ไหนนะครับที่จะไปตัดหญ้าเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยโชคดีที่ว่าผมยังมีงานประจำอยู่ยังมีรายได้ประจำอยู่ผมก็แบ่งรายได้จากงานประจำนะครับเอามาลงทุนซื้ออาหารซื้อวัสดุซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารTMR อย่างที่เห็นนี่นะครับก็มีผสมหญ้าลงไปเล็กน้อยนะครับ หญ้าเนี่ยก็คือใส่มากก็ ดีมากนะครับช่วยประหยัดในการซื้อได้แต่ว่ามันก็เหนื่อยมากเช่นกันนะครับดังนั้นผมก็จะต้องมา balance ให้มันพอดีพอดีนะครับระหว่างแรงงานที่ผมมีเวลาที่ผมมีนะครับแล้วผมอยากจะใช้แรงงานเท่าไหร่นะครับแบบไหนที่ผมไม่เหนื่อยนะครับ ที่เหลือก็ใช้เงินซื้อเอานะครับ วัว40ตัวเนี่ยผมให้ดูง่ายๆเลยนะครับจะต้องใช้หญ้าเนี่ยอย่างน้อยวันละ2รถกระบะนะครับ ซึ่งการตัดหญ้า2รถกระบะเนี่ยใช้เวลาเป็นวันนะครับ ที่ไม่นับรวมว่าแปลงหญ้าที่เราจะต้องปลูกจะต้องเตรียมจะต้องดูแลด้วยนะครับนับแค่ว่าตัดหญ้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ วันละ2รถกระบะนะครับใช้เวลาเป็นวันนะครับกว่าจะตัดได้ขนาดนั้นนะครับคนตัดหญ้าเนี่ยจะตายก่อนนะครับ แต่ถ้าใช้อาหาร TMR อย่างที่ผมทำอยู่นี่นะครับ วันหนึ่งเนี่ยผมก็ตัดหญ้าประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัดหญ้ามาแล้วก็มาสับนะครับก็จะได้หญ้าอยู่ประมาณ20 ถังสีเนี่ยนะครับถัง48 ลิตรนะครับใช้มือละ8ถังนะครับมือละ10 ถัง8ถึง10 ถังนะครับเช้า8ถึง10 เย็นก็8ถึง10นะครับแล้วก็มาผสมกับเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับแล้วก็ผสมกับอาหารข้นนะครับอย่างจะเห็นเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้เวลาคลุกอยู่ประมาณเช้าก็15 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเย็นก็15 นาทีก็เสร็จแล้วสำหรับมื้อเย็นนะครับนี่นะครับพอคลุกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตักเทใส่รางให้วัวกินได้เลยนะครับ พอวัวกินเสร็จเราก็ให้วัวกินฟางต่อนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยผมใช้เวลาไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ ทั้ง 2 มื้อรวมกันแล้วก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ ในการตัดหญ้าสับหญ้าแล้วก็เอามาผสมอาหาร TMR ให้วัวกินนะครับ ปัจจัยข้อที่ 4 นะครับ จะต้องมีความรู้เรื่องสายพันธุ์วัวนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะผลิตวัวเนื้อนะครับ เราก็ต้องมีเป้าหมายว่าเราจะผลิตวัวเนื้อให้ได้คุณภาพแบบไหนนะครับ ตลาดไหนนะครับ เราก็จะต้องรู้ว่าสายพันธุ์ไหนที่สามารถผลิตเนื้อคุณภาพตามที่เราต้องการได้นะครับ คุณสมบัติข้อที่ 5 ก็คือ จะต้องมีความรู้เรื่องโภชนาการสัตว์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องให้อะไรวัวของเรากินบ้างนะครับ เราก็จะมาคำนวณต้นทุนนะครับ ว่าแต่ละอย่างต้นทุนมันเท่าไหร่นะครับ ทุกวันนี้ความรู้หาได้ง่ายมากนะครับ ทั้งความรู้จากต่างประเทศหรือความรู้จากในประเทศนะครับ มีให้อยู่ให้เราได้ศึกษาตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้อย่างไม่จบสิ้นเลยทีเดียว ข้อ 6 ความรู้เรื่องการตลาดนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการตลาดเนี่ยเราก็จะขายวัวขาดทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้นะครับว่าในตลาดวัวเนี่ยเขาซื้อขายกันอย่างไรนะครับ จะต้องทำยังไงให้เรา ขายวัวได้ราคานะครับ จะต้องรู้ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าวัวของเราได้อย่างไรนะครับ ข้อ 7 จะต้องมีเพื่อนนะครับ เราจะต้องมีคนรู้จักนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยเราจะอยู่ตามลำพังไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องมี คนที่พร้อมที่ช่วยเหลือเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็น หมอ นะครับ คนที่จะมารักษาวัวให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายฮ้อยที่จะมาซื้อวัวเรานะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนอื่นๆนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ขายวัวให้นายฮ้อยนะครับ เราอาจจะขายให้ลูกค้าที่เป็นฟาร์มเอาไปขุนเองก็ดี เป็นสหกรณ์ก็ดีนะครับ เราจะต้องมีเครือข่าย เราจะต้องรู้จักสร้างเครือข่ายนะครับ การเลี้ยงวัวอยู่หัวไร่ปลายนาตามลำพังไม่คบค้าสมาคมกับใครนะครับ มันไม่รอดหรอกครับ เราก็จะถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาวันยังค่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักหาทางรอดของเราเองนะครับ ทุกวันนี้มีสมาคมคนเลี้ยงวัวทุกสายพันธุ์เลยนะครับ แทบจะทุกสายพันธุ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีโอกาสเราก็ จะต้องไป เหล่านี้ละครับ เอาตัวเองไปเข้าสมาคมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบข่าวคราวในวงการนะครับ และเราก็จะนำข้อมูลความรู้ข่าวคราวเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มาปรับปรุงฟาร์มของเรามาปรับปรุงกิจการของเราเนี่ยให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้ทันกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่ผมตัดสินใจทำ YouTube เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าผมต้องการแนะนำตัวกับ สังคมคนเลี้ยงวัวนะครับ กับเพื่อนๆชาววัวนะครับ แล้วก็ผมจะได้สื่อสารกับ แวดวงเพื่อนๆชาววัวด้วยกันนี่แหละครับว่าผมเลี้ยงวัว ผมมีแนวคิดอย่างไร เป้าหมายผมคืออะไรนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์นะครับ รวมถึง ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าจะมีการมารวมกันเป็นกลุ่ม เป็นสมาคม เป็นคลัสเตอร์นะครับ เราก็พร้อมที่จะร่วมมือกันนะครับ ตัวผมเองนั้นไม่มีความลับใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆในวงการวัวนะครับ เป็นเพื่อนผมทุกคน ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีศัตรูนะครับ ใครถามอะไรมาใครอยากรู้อะไรนะครับ ถ้าผมรู้ผมชัวร์นะครับ ถ้าผมมีประสบการณ์ ผมตอบหมดนะครับ แต่ข้อมูลต่างๆ ที่ผมนำเสนอในช่องของผมนี่นะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ทำตามนะครับ ผมนำเสนอข้อมูลแนวทางปฏิบัติที่ผมทำอยู่นะครับ และก็ผลของการปฏิบัติผลของแนวทางที่ผมปฏิบัตินะครับ ถ้าใครมาแล้วก็สนใจแนวทางนะครับ ก็นำไปลองปฏิบัติดูนะครับ แล้วก็ บางสิ่งที่มัน work สำหรับผม มันอาจจะไม่ work สำหรับหลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่าเงื่อนไข ของแต่ละบุคคลนั้นแตกต่างกันนะครับ แต่อย่างไรก็ดี ผมเชื่อว่าการแบ่งปันนั้นมันจะเป็นการส่งเสริมไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ ให้อุตสาหกรรมเนื้อวัวของเราเนี่ยได้มีการพัฒนารุดหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนในวงการทุกคนนะครับก็จะได้ประโยชน์ร่วมกัน แนวทางไหนที่นำปฏิบัติแล้วได้ดีเราก็บอกต่อนะครับ แต่ถ้าแนวทางไหนที่ทำแล้วมันไม่ work เราก็เอามาอภิปรายกันนะครับ เอามาวิเคราะห์ด้วยกันว่าที่มันไม่ได้ผลเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ